ไอเดียส่งต่อมรดกด้วยทุนประกัน ยี่สิบ ล้าน พูดง่ายๆเลยคอนเซปต์ก็คือถ้าวันนี้มีคนเอาที่ดินมาขายให้เราในมูลค่า ยี่สิบ ล้าน แต่ให้เราจ่ายเพียงครึ่งเดียวแค่ สิบ ล้าน ไม่พอ สิบ ล้านตรงนี้ยังไม่ต้องจ่ายทันที แต่ให้ผ่อนได้ถึง สิบ ปี แล้วไม่มีดอกเบี้ยด้วย ระหว่างที่ผ่อน สิบ ปีนี้ ถ้าตรวจเจอโรคร้ายแรงระยะรุนแรงไม่ต้องผ่อนต่อ สุดท้ายถ้าเกิดเหตุไม่คาดฝันเสียชีวิตจากไปก่อน ลูกหลานก็ได้รับมรดกตรงนี้เป็นเงินสดไปเลย ยี่สิบ ล้านบาทมรดก ยี่สิบ ล้านบาทตรงนี้จะเข้าบัญชีผู้รับผลประโยชน์ไปเลย ไม่ต้องเสียภาษีมรดก และไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นในการส่งต่อ หากฉุกเฉินต้องการใช้เงินสดจริงๆ ก็สามารถแปลงเป็นเงินได้ทันที คอนเซปต์ที่พูดมาทั้งหมดอยู่ในผลประโยชน์ของ เอ เอ Pay Life Plus ยกตัวอย่างเคสของฟ้าเลยนะคะ เพศหญิงอายุ สามสิบห้า ปี ซื้อทุนประกัน ยี่สิบ ล้าน เลือกจ่ายเบี้ย สิบ ปี จะตกเบี้ยอยู่ที่ปีละ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นหกพันสองร้อย บาท ทุนประกัน ยี่สิบ ล้าน เบี้ยสะสมจะอยู่ที่ เจ็ดล้านหนึ่งแสนหกหมื่นสองพัน บาท ดังนั้นจะเห็นว่าทุนประกัน ยี่สิบ ล้าน ฟ้าใช้เงินในการบริหารเพื่อสร้างมรดกที่เป็นเงินสดส่งต่อให้ลูกหลาน โดยใช้เงินไม่ถึงครึ่งนึงก็คือไม่ถึง สิบ ล้าน ซึ่งตัวนี้ชำระ สิบ ปี คุ้มครองยาวต่อเนื่องถึงอายุ เก้าสิบเก้า ปี ในขณะที่ผ่อนอยู่ หากตรวจพบว่าเป็นโรคร้ายแรงระดับรุนแรง สี่สิบ โรคดังต่อไปนี้ จะได้รับยกเว้นเบี้ยประกัน ไม่ต้องชำระเบี้ยประกันอีก แต่ยังได้ความคุ้มครอง ยี่สิบ ล้าน ต่อเนื่องไปจนถึงอายุ เก้าสิบเก้า ปี และกรณีที่แพทย์วินิจฉัยว่าเข้าสู่ภาวะเจ็บป่วยระยะสุดท้าย อย่างเช่นไม่มีแผนการรักษาอีกต่อไป ต้องรักษาแบบประคับประคองช่วงระยะสุดท้าย ประเมินว่าจะเสียชีวิตภายใน สิบสอง เดือน แบบประกันตัวนี้จะจ่ายเงินออกมาให้ก่อน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สิบแปด ล้าน และหากเสียชีวิตต่อมาก็จะจ่ายส่วนที่เหลืออีก สอง ล้านให้ โดยที่ระหว่างทางก็ยังมีมูลค่าเงินสดอยู่เสมอ ต้องการใช้เงินฉุกเฉินก็สามารถกู้ออกมาได้ตลอดเวลาค่ะ สำหรับใครที่สนใจวางแผนมรดกแบบฟ้านะคะ ภายในเดือนมิถุนายนนี้นำส่งเข้ามาจะได้รับการยกเว้นเบี้ยปีสุดท้ายค่ะ สมมุติว่าเราเลือกจ่าย สิบ ปี ก็จะได้จ่ายแค่ เก้า ปี ปีสุดท้ายไม่ต้องจ่ายแล้วค่ะ สนใจวางแผนทุนประกันชีวิตส่งต่อมรดกให้ลูกหลาน สามารถทักปรึกษาได้เลยนะคะ